คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับสกิลดีๆสกิลหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ และคลิปนี้ก็ต้องขอฝากเจ๊น้ำการค้า เติมถูกสะดวกปลอดภัย สบายกระเป๋าแมวเข้าเร็วจี เพราะมีแอดมินคอยให้บริการแถมร้านยังมีให้เติมได้ทุกแพ็คในเกมอีกด้วย สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ สวัสดีครับ อยู่กับ Skyblaster ใน Ragnarok Origin เช่นเคยนะครับ โดยสกิลที่เราจะมาพูดถึงกันวันนี้นะครับ จะเป็นสกิลที่มีมาตั้งแต่เราอยู่คลาสหนึ่งเลยนะครับ สามารถอัพสกิลนี้ได้หลังจากที่ Provoke เกินเลเวลห้าขึ้นไปนะครับ โดยสกิล Ender Endure Endure หรือแล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกนะครับ ก็จะเป็นสกิลที่มีเอฟเฟกต์อยู่ สอง ส่วนด้วยกันนั่นเองนะครับ ได้แก่เอฟเฟกต์แรกจะเป็นเอฟเฟกต์เพิ่ม M Def ให้กับเราเป็นจำนวนหน่วยนะครับ โดยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตามเลเวลที่เราอัพ แล้วก็จะมีระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นกันตามเลเวลที่เราอัพได้ไปนะครับ กับส่วนที่ สอง ก็คือจะทำให้เราโดนโจมตีแล้วไม่หยุดชะงัก แล้วก็จะไม่ถูก knockback ด้วยนะครับ แต่ว่าตัวคำแปลภาษาไทยอันนี้อาจจะทำให้เราสับสนได้ ซึ่งไอการที่จะไม่หยุดชะงักหรือว่า knockback เนี่ยจะหายไปเลยรวมถึงตัว M Def ข้างบนด้วยเนี่ยก็ต่อเมื่อเราโดนโจมตีครบ เจ็ด ครั้งนะครับ ทีนี้ไปต่อกันที่ตัวสกิลที่มันอัปเกรดขึ้นมาในสกิลคลาสสามนะครับ หรือว่าสกิล full buff ของเรา เพราะว่ามันจะมีตัว Endure แนบมาด้วยอยู่ใน buff ทั้งหมดนะครับ เป็นอันดับแรกเลยด้วย ซึ่งอัปเกรดมาเป็นเลเวลสิบเอ็ด เลยนะครับ สิ่งที่อัปเกรดขึ้นมาก็จะเป็นระยะเวลาต่อเนื่องกับตัว M Def ที่เราจะได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับ ตัว Endure เองก็เคยถูกแนบมาด้วยกับสกิล High Class นะครับ อย่างตัว Concentration ที่เวลาเรากด Concentrate นะครับ นอกเหนือจาก buff หลักของสกิล buff ที่จะเพิ่มฮิตแล้วก็ลด def ศัตรูเพิ่ม Ignore Def ของตัวเองอะไรแบบนี้แล้วเนี่ย มันก็ยังพ่วง Effect Endure มาด้วยเลยตอนที่เรากด buff ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องอัพตัว Concentration แล้ว เพราะว่ามันแนบมาด้วยอยู่ใน Full Buff เมื่อกี้เช่นกันนะครับ ทีนี้เราสามารถเอามาปรับใช้ยังไงได้บ้าง ยกตัวอย่างบอสที่สามารถทำให้เรากระเด็นได้จัดๆเลยนะครับ ตัวฟาโรซึ่งฟาโรเนี่ยทุกท่าของการโจมตีรวมถึงลูกน้องมันเนี่ยจะทำให้เรากระเด็นได้นะครับ อย่างสกิลออกหมัดใหญ่ๆเมื่อกี้นะครับ ก็ทำให้เรากระเด็นทุกครั้งที่เราโดนสกิลแบบตรงๆเลยนะครับ รวมถึงมาดุกเองก็ปล่อยไฟที่ทำให้กระเด็นได้นั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆกด full buff ที่มันมี Endure แนบมาด้วยเนี่ย ถามว่ามันกระเด็นไหมนะครับ มันก็ยังกระเด็นได้อยู่นะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าเราโดนจำนวนฮิตครบ เจ็ด จาก monster ทั้งหมดรอบๆตัวฟาโรด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวฟาโรเนี่ยมันจะเสกมาดุกออกมา สาม ตัว แล้วก็พาซาน่าสามตัวนะครับ แล้วมันก็ทำ damage ใส่เราด้วย หนึ่ง ครั้ง ก็เท่ากับเราโดนทั้งหมด เจ็ด ตัวตีอย่างน้อย หนึ่งฮิต ตัว Endure ก็เลยจะหายไปเลยนั่นเองนะครับ เพราะงั้นกับฟาโรก็อาจจะไม่ได้เหมาะจะเอามาเพื่อคาดหวังกับการการกระเด็นได้แต่อย่างใดนั่นเองนะครับ มาต่อกันอีกตัวกับตัวที่มันอยู่ใน patch ล่าสุดนะครับ อย่างมังกร ซึ่งมังกรเองก็มี skill ที่ทำกระเด็นได้อย่างน่ารำคาญอย่าง skill วงไฟที่เป็นทอร์นาโดขึ้นเป็นช่วงๆแบบนี้นะครับ โดยปกติของไฟนี้นะครับ ถ้าเรายืนอยู่ตรงกลางในจุดศูนย์กลางตอนที่มันเสกมาเลยเนี่ยบางครั้งมันก็จะไม่กระเด็นไปนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่ถ้าเราขยับออกมาเล็กน้อยเนี่ยหรือว่าเราเดินเล็กน้อย พอโดนพายุพัดขึ้นมาเนี่ยเราก็จะกระเด็นออกจากวงทันทีนะครับ จังหวะที่เราโดนเนี่ยมันค่อนข้างมีความถี่ที่น้อยกว่า skill ของฟาโรครับ เพราะงั้นเราเลยเอามาปรับใช้กับการตีมังกรได้มากกว่านั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ตอนที่เราตีมังกรอยู่ พอตีไปเรื่อยๆสักพักมันเสกตัวพายุทอร์นาโดขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วเราติดกระเด็นขึ้นมาเนี่ยก็ให้เราทำการพุ่งชาร์จเข้าไป เสร็จแล้วก็กดตัว full buff เพื่อให้ได้รับสถานะ endure นั่นเองนะครับ แล้วเราก็สามารถยืนตีไปได้อีกสักพักหนึ่งนั่นเองอันนี้ทั้งนั้นเราก็อาจจะคำนวณจาก damage ที่ได้รับ แล้วก็จำนวนฮิตที่โดนนะครับ ว่าเราจะต้องกดอีกสักครั้งหนึ่งไหมนะครับ จะได้ไม่โดนกระเด็นอีก หรือเราจะเลือกกดเฉพาะก่อนที่เราจะปล่อย skill ฝนหอกก็ได้นะครับ จะได้ไม่เสีย damage ไปเวลาโดนกระเด็น สำหรับการเอามาใช้ในการตีบอสก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ กรณีใน พี วี พี นะครับ ซึ่งในคลิปเนี่ยผมจะใช้เป็น Royal Guard ที่ใช้ skill Magnum Break เพื่อเป็นการ test ทำ Knockback ให้ดูนะครับ จากที่เห็นในคลิปนะครับ ผมจะโดนกด Magnum Break ใส่เนี่ยเกิน เจ็ด ครั้งแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่กระเด็นแล้วก็สถานะ endure ก็ยังไม่หายไปนะครับ ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่า damage ที่เราได้รับเนี่ยมันโดนดูดซับหรือว่า absorb ไปหมดนะครับ จากตัวโล่ฟ้าที่มาจาก Flowing Shield นั่นเองนะครับ มันทำการดูดซับ damage เอาไว้ได้ เพียงพอที่จะทำให้ damage ไม่ทะลุเข้าไปหาเราได้ส่วนหนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะงั้นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้สถานะ endure อยู่ได้นานก็คือการที่เรามีเกราะที่จะดูดซับ damage ทั้งหมดได้ ซึ่งตัวเกราะนี้อาจจะไม่ได้มาจากแค่ตัว skill ลักษณะนี้เท่านั้นนะครับพวกเกราะอย่างอื่นที่สามารถดูดซับ damage ได้ ก็จะทำให้เราคงสถานะ endure ได้นานขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งใน patch ปัจจุบันก็จะมีตัวชูล่านะครับที่จะมี skill ทำกระเด็นได้เช่นกัน หรือถ้าเพื่อนๆโดน skill แล้วก็ทำให้เรากระเด็นบ่อยๆ หรือว่าหยุดชะงักบ่อยๆเนี่ยก็ลองสลับไปกดปุ่ม buff รวมดูได้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถเข้าไปลุยใน fight ต่อได้ หรือว่าหนีรอดออกมาได้นะครับและก็ยิ่งดีไปอีกถ้าเพื่อนๆมีเปลืองที่เพิ่มความสามารถของตัว endure นะครับทำให้เรา immune ต่อสถานะต่างๆ ได้ อันนี้ก็จะทำให้ skill endure มีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ